สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ สี่ ประตู HI-LANDER นะครับ สองจุดสอง เกรด Z เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ วันนี้พาชมเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสอง MAXFORCE ใหม่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ครับ วันนี้พาชมห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ แรงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ ตัวนี้ครับเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ไฟหน้าครับเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ พร้อมไฟ Daylight นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้นะครับ Air Curtain มีให้ครับที่กันชนหน้านะครับ ตัวนี้ครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ ตัวยกสูงเนี่ยโป่งล้อจะกว้างนะครับ นี่ครับลอง ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตัวแก้มจะเขียนคำว่า Highlander นะครับนะครับ มีปัดน้ำฝนแบบ built-in ให้ แล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างนะครับ กระจกข้างเป็น two-tone แล้วมีไฟเลี้ยวให้นะครับ มีบันไดข้างนะครับ เป็นบอลนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มือจับจะเป็นโครเมียมให้นะครับ นี่ครับของตัว Z แล้วก็พร้อมกุญแจรีโมท พร้อมกันขโมยนะครับ มีให้พร้อมนะครับ แผงข้างนะครับ เป็นโทนดำ แล้วก็ดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะครับ พักแขนเป็นหนังนะครับ เดินด้ายออกบลอนด์นะครับ คอนโซลดำนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีบรอนซ์มิอุระดีไซน์นะครับ นี่ครับ จอสัมผัสนะครับ นี่ครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้นะครับ เกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง นะครับ เบาะหนังนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ ของเกรด Z ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูตอนสองนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโทนดำนะครับ มิอุระดีไซน์นะครับ แล้วก็พักแขนนะครับ เป็นหนังนะครับ เนี่ยครับ มือจับดำ เพดานดำนะครับ นี่ครับ แล้วก็เกรด Z เนี่ยจะมีแอร์ด้านหลังนะครับ เนี่ยช่องแอร์ให้ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้นะครับ สะดวกสบายนะครับ เสริมความแข็งแกร่งด้วย roll bar นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็น roll bar เหล็กดำนะครับพ่นสีนะครับ นี่เลยครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ บรรทุกของได้นะครับ หรือว่าวางพาดของได้ลูกค้าคันนี้จะไปใช้งานแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ของตัวรถขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่ครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กันชนท้ายเป็นแบบ built-in นะครับ มือจับกล้องหลังนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ใหม่ที่ตัวนี่ครับ โลโก้นะครับ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับ ดี ดี ไอ MAXFORCE นะครับ แล้วก็เกรด Z ติดไว้ตรงนี้เลยครับ ครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แล้วก็พาชม roll bar อีกครั้งหนึงนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ เป็น roll bar ซึ่ง เพื่อการใช้งานนะครับ วางของได้ turn ของได้นะครับ นี่เลย นี่ครับตัวนี้แข็งแรงนะครับ แล้วก็มาชมล้ออีกครั้งหนึ่งเป็นล้อแม็กสิบแปดนะครับ เนี่ยครับเป็นรถยกสูงนะครับโป่งล้อกว้างนะครับ แบบนี้เลยครับดีไซน์นะครับ แล้วก็มาชมด้านผู้ขับขี่นะครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับ กันสาดให้นะครับ แผงข้างครับมิอุระดีไซน์นะครับ พักแขนเป็นหนังนะครับ เดินด้ายบอลแล้วก็ปุ่มปรับตัวนี้จะเป็นดำเงานะครับพับกระจกไฟฟ้ามีให้พร้อมกันขโมยมีให้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เบาะหนังนะครับ ปรับสูงต่ำได้เลื่อนได้เอนได้นะครับ มาดูที่ตัวนะครับความปลอดภัยนะครับคอนโซลกลางนะครับนี่ครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายบอลนะครับ พร้อม multifunction cruise control มาพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยครับ นี่ครับมีพร้อมนะครับ auto stop start การลื่นไถลแล้วก็ปุ่มปรับไอเสียมาตรฐานยูโรห้าใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับด้านขวาจะเขียนคำว่า Highlander นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับวันนี้ก็พาชมนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสี่ประตู Highlander สองจุดสอง Z Auto นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ เบอร์มือถือและไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ